80 ขึ้นไปแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่ควรผ่าตัดต่อมลูกหมากมันแห้งไปแล้วทุกอย่างตายไปหมดไม่มีน้ำอสุจิตัวอสุจิมันว่ายไม่ได้ใน
อา ครับ
ขี้โคลนส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าชั่วคราว 2-3 อาทิตย์เดี๋ยวมันก็หายไปเองนะตัดมันนิดหน่อยก็ปัสสาวะรั่วบ้าง
ครับ อา อ๋อ
ตัดหมดก็ใส่ผ้าอ้อมตลอดชีวิต
สวัสดีครับ นี่คือมะเร็งทอล์กนะครับ โดย CHGCancerCenter โรงพยาบาลจุฬา3อินเตอร์ครับ วันนี้คุณผู้ชมครับมาคุยกันนะฮะเรื่องของคุณผู้ชายครับ เป็นความเสี่ยงของผู้ชายหลายท่านนะฮะกับมะเร็งต่อมลูกหมากครับคำถามคือเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับ มีอาการไหนบ่งชี้ได้บ้าง แล้วถ้าเกิดตรวจเจอจะมีวิธีการในการรักษาตัวอย่างไร ควรจะเลือกวิธีการอย่างไรให้เหมาะสมกับตัวเรา เพราะเชื่อว่าหลายคนถ้าเกิดเป็นแล้วกังวลแน่นอนฮะว่ารักษาแล้วจะเป็นยังไงนะ รักษาแล้วจะมีผลเอฟเฟกต์อย่างไรหรือเปล่าครับ วันนี้ต้องมาฟังจากปากคุณหมอนะฮะมาดูทั้งเรื่องของคำแนะนำแล้วก็วิธีการรักษาครับ ผมจะพูดคุยกับนายแพทย์วิรุณ โทณวณิกครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านการรักษาฝังแร่รักษามะเร็งต่อมลูกหมากครับ คุณหมอสวัสดีครับ
ครับ
อาจารย์ครับถ้าเกิดสมมุติผมรู้สึกว่ากังวลว่าเอ๊ะผมจะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราสามารถดูตรวจสอบยังไงได้บ้างคำดูได้ไหมหรือว่ามันมีอาการยังไงถึงจะรู้ว่าเป็นไม่เป็น
คือปกติแล้วไม่ว่าเราจะมีอาการหรือไม่มีอาการเนี่ยนะ
ครับ
ผู้ชายทุกคนเนี่ยพออายุ50ไปแล้ว ควรจะ เริ่มตรวจมะเร็ง
อา
ในเมืองไทยเนี่ยเราจะตรวจมะเร็ง3ตัวเป็นหลักๆมะเร็งตับมะเร็งลำไส้แล้วก็มะเร็งต่อมลูกหมากสำหรับมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยตัวที่เขาจะตรวจเรียกว่า
ครับ
PSA หรือ Prostatic Specific Antigen
ครับ
นะเป็นโปรตีนซึ่งผลิตโดยเซลล์ต่อมลูกหมากธรรมดา
อา
และมะเร็ง ของต่อมลูกหมาก
ครับ
นะครับ แต่ PSA เนี่ยที่เขา แลบทั่วๆไปจะบอกว่าระดับปกติคือตั้งแต่0ไปถึง 4.0 นะแต่ว่าผมก็เจอมะเร็งที่ต่ำกว่า
ครับ
4 มาแล้วเยอะ
อา
คือเรื่องของเรื่องคือ มะเร็งเนี่ยถ้ามันโตไม่เร็วมาก PSA ส่วนใหญ่จะเกิน 4 ขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ
แต่ถ้ามะเร็งต่อมลูกหมากที่โตเร็วมากเนี่ย
อืม
PSA มันรูปร่างมันเนี่ยถ้าดูจากกล้องจุลทรรศน์เนี่ย
ครับ
มันจะไม่เหมือนเซลล์ต่อมลูกหมากเลย
ครับ
แล้วหน้าที่หรือฟังก์ชันของมันก็ไม่เหมือนเซลล์ของต่อมลูกหมากคือมันไม่ผลิต PSA
ครับ
มันจะหลอกได้ แต่อย่างน้อย
อ๋อ
50 ไปแล้วก็คงน่าจะตรวจ PSA ปีละครั้ง
อาๆๆครับ
ถ้ามีประวัติครอบครัวคุณพ่อเป็นคุณปู่เป็นพี่น้องเป็นนะก็ 40 เริ่มตรวจได้ปีละครั้ง
อ๋อครับ
ถ้าตรวจไปแล้วได้ระดับอะไรมาก็แล้วแต่ถ้าไม่เกิน
ครับ
4 ปีที่ 2 ขึ้นมา2 point
อืม
จาก4เป็น 6 สมมุติหรือไม่ก็ ขึ้นมา
ครับ
0.75 ต่อปี พวกเนี้ยเราควร2 point นี่อันตรายมากนะ
อา
ถ้า 0.75 ก็ควรไปตรวจ
ๆครับ
ยังไม่อันตราย แต่ว่าควรไปตรวจกับ หมอที่เขาเชี่ยวชาญกับเรื่องของต่อมลูกหมาก
ครับ
ถ้าเขาสงสัยเขาจะตรวจอะไรเพิ่มบางอย่าง ส่วนใหญ่ที่ตรวจก็เขาเรียกว่า free PSA นะ free PSA คือ PSA เนี่ยเวลาเขา report ออกมาเนี่ยเขารายงานออกมาเนี่ย มันจะเป็น combine PSA ที่ไปจับกับโปรตีนในเลือด
ครับ
กับ PSA ที่ไม่จับกับอะไรเลย เป็น free PSA คนที่เป็นมะเร็งเนี่ยไอ้
อืม
free PSA เนี่ย จะไปจับกับโปรตีนซะส่วนใหญ่
ครับ
เพราะฉะนั้น PSA จะสูง ส่วน free PSA จะต่ำ มันจะสวนทางกัน
อา อ๋อ
PSA สูง free PSA ต่ำ
ครับ
PSA 2.5 ถึง 10 แล้วนิ้วมือไปคลำแล้วมีอะไรน่าสงสัย ก็ควรจะส่งตรวจ free PSA ด้วย
อา
เป็นการประกอบการพิจารณาของหมอว่าควรไม่ควรที่จะตัดชิ้นเนื้อของคนนี้แต่สมัยนี้สิ่งที่จะควบคู่ไปกับ
ครับ
free PSA หรือบางคนก็ไม่ทำแล้วนะ free PSA เขาจะส่งทำ MRI เลย Magnetic
ครับ อา
Resonance Imaging
ครับ
อันที่ จะ คล่องตัวมากกว่าหรือแม่นยำกว่า เขาเรียกว่า Multi Parametric MRI สามารถที่จะวัดขนาดได้ แล้วก็มองหาจุดที่สงสัยว่าอาจจะเป็นมะเร็งได้ จุดที่เขาสงสัยเนี่ยเขาจะมีข้อมูลของเขาแล้วจะ interpret ออกมา เรียกว่า PI-RADS
ครับ
มันจะมีเลขออกมา PI-RADS 1 2 3 4 5 1 2 3เนี่ยจะไม่เป็นมะเร็ง
ครับ
3 นี่ 50-50 นะ
อา
4 นี่สงสัยว่าเป็นมะเร็ง 5 นี่เป็นมะเร็งเกือบจะแน่เลย
ๆครับ
4 กับ 5 นี่ส่วนใหญ่คุณหมอก็จะแนะนำให้ไปตัดชิ้นเนื้อต่อมลูกหมากไปตรวจ
อ๋อ
นะอันนี้ก็เป็นการ หาต่อมลูกหมากนะ
อา
ส่วนคนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ PSA ไม่สูงแต่มีอาการปัสสาวะ
ๆครับ
บ่อยตอนกลางคืนนอน แล้วก็ปัสสาวะอ่อนแรง กระปิบกระปอยอะไรเงี้ยไปตรวจหาหมอคลำดูเขาอาจจะบอกว่าต่อมลูกหมากโต
อา ครับ
แต่ถ้าต่อมลูกหมากโตในส่วนใหญ่ PSA จะสูงไปด้วย เพราะต่อมลูกหมากธรรมดามันก็ผลิต
อืม
PSA
ครับ
เพราะนั้นก็ถ้า PSA สูงแล้วก็มีอาการ ก็มีได้สองอย่างคือต่อมลูกหมากโตหรือว่ามีมะเร็งแอบซ่อนไปด้วย
อ๋อ
นะ แต่สมมติว่าเคยตรวจมาทุกปี
อา
PSA ต่ำ อยู่ๆ shoot up ขึ้นไป
ๆครับ
ก็จะต้องรวมว่ามีการติดเชื้อด้วยหรือเปล่า
งั้นถ้าเกิดสมมุติว่าโอเคผมตรวจออกมาแล้วนะฮะแล้วเกิดเป็นขึ้นมาเนี่ย แล้วในปัจจุบันนวัตกรรมการรักษามีอะไรบ้างครับ
ก็ถ้าเป็นก็แล้วแต่ว่าเป็นแบบไม่มีการแบ่งตอนของการเติบโตของเซลล์มะเร็งต่อมลูกหมากนะตั้งแต่โตช้าโตปานกลางโตเร็วนะเขามีตัวเลข
ครับ อา
แล้วก็มี grouping เดี๋ยวนี้นะ
ครับ
represent ความร้ายแรงของ มะเร็งต่อมลูกหมาก การรักษาทั่วๆไปนะ เริ่มต้นเลยก็การผ่าตัด
อา
บางคนเนี่ยคนไข้ส่วนใหญ่จะเข้าใจว่า ยังเข้าใจ ผิด
ครับ
ว่าเป็นมะเร็งไม่ใช่แค่ต่อมลูกหมากนะที่ไหนแล้วแต่ตัดไปแล้วก็หมดกัน
อา อ๋อ
มันไม่จริงอย่างนั้นหรอก
เหรอครับ
ตัดไปแล้วเนี่ยอาจจะมีเซลล์มะเร็งหลงเหลืออยู่ที่ขอบที่เขาตัดออกไป นะหรือว่ามะเร็งมันแพร่ไปแล้วก็ยังตัดอีก
อ๋อ ครับ
มันก็ไอ้ส่วนที่ไม่ได้ตัดออกมันก็โตต่อไป
อา
หรือว่าตัดไปแล้วตัดไม่หมดไอ้ส่วนที่เหลืออยู่ก็โตต่อไปนะเพราะนั้นคำว่าผ่าตัดไปแล้วก็แล้วกันไม่จริง
ครับ อืม อา
แต่ว่าผ่าตัดได้ การผ่าตัดก็
ครับ
มี ทั่วๆไปขณะนี้ก็มีอยู่2อย่าง อย่างที่ทำกันน้อยหน่อย คือเป็นอย่างที่ทำกันมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วสมัยรุ่นพ่อ ก็คือการผ่าตัดที่ใช้เปิดช่องท้องตั้งแต่
ครับ
สะดือลงไปถึงกระดูกหัวเหน่า แล้วก็แหวะช่องท้องออก
อา
เห็นต่อมลูกหมากเมื่อไหร่ก็ตัดออก
ครับ
อะไรที่น่าตัดก็ตัดไปด้วยนะ ถ้าตัดหมดก็โชคดี ถ้าตัดไม่หมดก็มะเร็งก็หลงเหลืออยู่
ครับ
ในปัจจุบัน โรงพยาบาลใหญ่ๆ ส่วนใหญ่ก็จะมี robot machine
ครับ
เขาเรียกว่า robotic prostatectomy การตัดต่อมลูกหมากออก โดยใช้ เครื่องผ่าตัดที่เรียกว่า robot
ครับ
เขาจะไม่ตัดแผลใหญ่ราคานี้ แผลเล็กๆ ยาวประมาณ2เซน 5-6 แผลที่หน้าท้อง
อา
นะ แล้วเขาก็มีเครื่องส่องกล้องลงไปนะจะส่องจุดไหนก็แล้วแต่ถ้าเขาอยากจะดูให้เห็นชัด
ครับ
แล้วเขาก็จะเห็นต่อมลูกหมากว่าอยู่ตรงไหนบ้างโตขนาดไหนอะไรเงี้ย แล้วก็มีอีกรูหนึ่งที่เขาจะใส่เครื่องมือ ผ่านสายยางลงไปเนี่ย
อา
ซึ่งจะมีเครื่องผ่าตัดติดอยู่ตรงปลาย
ครับ อาๆๆ
แล้วก็ไปตัดต่อมลูกหมาก
อ๋อ
ออกโดยที่ใช้กล้องส่องแล้วก็ตัดต่อมลูกหมากออก
ครับ
เขาจะเห็นได้ชัดเจนเพราะว่ามีเครื่องขยาย magnifying glasses แต่ว่าตัดออกไม่หมดก็อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
นะ อย่างที่สองซึ่ง เป็นการรักษาที่ร่วมมากับการผ่าตัดดั้งเดิมก็คือการฉายแสง
ครับ
นะฉายแสงนี่ก็ใช้เครื่องฉายแสงดั้งเดิมก็เป็นโคบอลต์60 ซึ่งเดี๋ยวนี้โรงพยาบาลทันสมัยทั้งหลายก็ไม่ใช้แล้ว ก็เป็นการฉายแสงธรรมดาเลยแหละ simple มาก
ครับ
target ไปที่ต่อมลูกหมาก
อาๆ
บางครั้งก็พยายามที่จะฉายให้กว้างออกไปเพื่อควบคุม จุดที่คิดว่าอาจจะมีมะเร็งอยู่ด้วย
ครับ
ผลข้างเคียงจะเยอะหน่อย เพราะนั่นเป็นการรักษาแบบฉายแสงแบบโบราณ
อื ม อ๋อ
ถัดมาก็มีเครื่องฉายแสงที่ทันสมัยขึ้น
ครับ
เรียกว่า linear accelerator ใช้อิเล็กตรอนนะอิเล็กตรอน
อา
ไป hit tungsten target แล้วก็ออกมาเป็นเอ็กซเรย์ aim ไปที่ต่อมลูกหมากหรือ
ครับ
ต่อมน้ำเหลืองที่อยู่ใกล้ๆต่อมลูกหมากก็พอทำได้ปลอดภัยกว่าโคบอลต์นะถัดมาอีก
อืม ครับ
step ก็หลายปีมาแล้วก็มี IMRT หรือ Intensity Modulated Radiotherapy อันนี้ก็มีหลาย field หน่อย
ครับ
นะ ใช้ Linear Accelerator เหมือนกัน แต่ว่าหลายช่องที่ฉายไป Target ก็สามารถ control รังสีไปที่ต่อมลูกหมาก แล้วก็เอาอวัยวะรอบๆได้ดีขึ้นหน่อย
อ๋อ
นะแต่ก็ยังไม่ใช่ best machine
ครับ
best เทคนิคตอนนี้ก็คือใช้เรียกว่า VMAT หรือ Volumetric Arc Therapy นะมัน
ครับ
X-ray machine เนี่ย evolve หมุนรอบๆ target
อ่า
นะ แล้วก็สามารถจะ concentrate dose ที่ต่อมลูกหมาก
อ่าอ่า
กับอวัยวะรอบๆต่อมลูกหมากได้ดีกว่า
ครับ
มีความปลอดภัยมากกว่า
ฮะ
พร้อมกันนั้นก็อาจจะ cure rate ได้ดีกว่า
อ๋ออันนี้หมายถึงที่เขาบอกว่าพอฉายแสงปุ๊บแล้วไม่ต้องอ่อนเพลียเหมือนกับวิธีเดิมๆหรือเปล่า
นะ มันก็มีบ้างแต่น้อยกว่า เพราะว่าเรา
อ๋อ
control dose โรงพยาบาลจุฬารัตน์นี่ก็มีเทคนิคนี้ใช้อยู่
ครับ อ่า อันนี้สามวิธีแล้วอ่าสามวิธี
ขณะนี้ ใช่ใช่
มีอีกไหมฮะวิธีการรักษา
High dose rate กับ low dose rate
อ่าอ่าครับอันนี้ที่เขาเรียกการฝังแร่ไหมอ่า
นะ ฝังแร่แบบชั่วคราว
ครับ
คือ high dose rate เข้าไป 2-3 นาทีเอาออกนะ
อ่า
อันนี้รังสีสูง เพราะนั้นห้องที่ทำจะต้องบุด้วย ซีเมนต์กล่องที่ใส่ รังสีที่อยู่ในวอย
ครับ
ก็ต้องบุด้วยเหล็กหนาๆ
อ่า
คอนเทนเนอร์เวลาจะใช้ก็มีเครื่องลากมันออกมาเข้าไปในเป้าคือ target คือต่อมลูกหมาก
ครับ
ใช้เสร็จก็ลากกลับมาเข้ามา
อ่า
แล้วก็เอาเครื่องคอนเทนเนอร์น่ะไปเก็บในห้องที่ปลอดภัย
อืม
อีกอย่างก็คือ low dose rate ก็คือเป็น free hand implant นะ
ครับ
สั่งแร่มาจากอเมริกาเลยสดๆแร่นี่จับต้องได้แต่อย่าไปจับนาน
<chuckles>
คือบางครั้งจำเป็นจะต้องถูกมันบ้าง
ครับ
ก็เป็นเม็ดๆออกมาต่างหากเราจะคำนวณแล้วว่าต่อมลูกหมากขนาดไหนจะใช้กี่เม็ดใช้โดสเท่าไหร่แล้วก็สั่งไปว่าจะเอากี่เม็ดทางบริษัทก็จะผลิตมาให้เราด้วยรังสีปริมาณที่เราต้องการในวันที่เราจะฝัง
อ่า ครับ
นะ
อืม
แร่มันจะอยู่ ในต่อมลูกหมากตลอดไปเลย
ครับ
แร่นี่บุด้วยไทเทเนียม
ฮะ
ข้างในเป็นไอโอไดน์125 เรซิน แร่จะหมดรังสี1ปี
ครับ
นะแต่มันค่อยๆหมดไปเรื่อยๆเป็นเส้นตรงเลย2เดือนเหลือ 50% รังสี6เดือนเหลือ 10-12% 1ปีวัดไม่ได้
อ่า
นะ ที่จริงมันยังมีอ่ะไปเรื่อยๆ
ครับ
พอรังสีหมดไปแล้วเนี่ยไอ้ไทเทเนียมแคปซูลก็เป็นเศษเหล็กไป
อืม
ไม่มีอะไร
ฮะ
นะ
ก็คือให้รังสีค่อยๆไปทำลายตัวเซลล์มะเร็ง
ทำลายค่อยๆทำลายตลอดเวลาแต่ค่อยๆทำลายเพราะนั้นอันตรายต่อออร์แกนรอบข้างจะน้อยมาก
อ่า ครับ อืมคุณหมอครับถ้าเกิดว่าผมเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากแล้วไงครับผมจะมีวิธีการเลือก วิธีรักษายังไงเพื่อให้ตัวเองแบบหายเลยหายขาดจากมะเร็งเลยและไม่กลับมาเป็นซ้ำครับ
คุณหมอที่รักษาเขาก็ต้องพิจารณาว่าคุณ มีมะเร็งที่โตช้าโตเร็ว
ครับ
รักษาง่ายหรือรักษายาก
อา
มากเรื่องหรือเปล่าหรือ รักษาแบบสั้นๆนะแล้วก็อายุก็สำคัญด้วย
ครับ อา
คุณอายุเท่าไหร่ถ้าคุณอายุมาก80กว่าการรักษาที่จะ aggressive ก็ ต้องระวัง
ครับ
นะฮะ
อืม
เพราะมันอาจจะมีผลต่อการดำรงชีวิตคุณภาพชีวิตด้วยนะ
ครับ
ถ้าเรา50กว่า60กว่าเราสามารถรักษาได้เต็มที่แล้วแต่ลักษณะของมะเร็ง มีการทางเลือกอย่างอื่นนะไม่ใช่ผ่าตัดอย่างเดียว
อา
ลองไป คิดดูก่อนนะคุณก็ไปหา search ดู Google อะไร
ครับ
นะมะเร็งที่คุณเป็นเนี่ยโอกาสที่รักษาด้วยวิธีอื่นก็ยังมีเช่น
อืม
การฝังแร่ฝังแร่นี่ต้องระวังเพราะมันฝังแร่ได้สองอย่าง แบบ ใช้แร่รังสีสูงแต่ชั่วคราวกับใช้แร่รังสีต่ำแต่แบบถาวรนะ แล้วก็ ใครจะเป็นคนทำให้ได้
อา
และวิธีการที่จะทำเนี่ยมันมีอะไรบ้างโอกาสที่ประสบความสำเร็จ ใกล้ๆ 100% อย่าไปบอก 100% เลยหมอคนไหนบอกคุณว่าจะรักษาคุณแล้วทำให้หาย
ครับ
100% เนี่ย
อา
ผมว่า ผิดจรรยาบรรณ
อื
นะ
ม
มันก็ ผมนี่ไม่รักษาใครไม่บอกเขาว่า 100%
ครับ
แต่ของผมสิของผมจริงๆนะ
อา
97% stage ที่1หมอต้องบอกเขาด้วยว่า ทำไปแล้วเนี่ยนอกจากสำเร็จแค่นี้แค่นี้เปอร์เซ็นต์แล้ว ผลข้างเคียงหรือคุณถามเขา
ครับ
จะมีอะไรบ้างถ้าคุณอายุ60กว่า70กว่ามีโอกาสที่จะ มีสมรรถภาพทางเพศ สามารถ
อ๋อ
มีความสัมพันธ์ทางเพศต่อได้เปล่าถ้าผมเคยมีมาก่อนนะไม่ใช่ผมหมดไปแล้วผ่าตัดแล้วก็ให้กลับมามีใหม่
อาๆๆ ครับอืม อา อ๋อด้วยความที่มันอยู่ตรงอวัยวะสืบพันธุ์ด้วยอย่างงี้เหรอครับอา
ต่อมลูกหมากนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของอวัยวะสืบพันธุ์
ครับ
นะ
อืม
มันไม่ได้ผลิตตัวอสุจิแต่ผลิตน้ำอสุจิเท่านั้นเองก็บอกว่าโอกาสที่ผมสามารถจะคือผมยังปกติอะ
ครับ ครับ อายังเป็นวัยรุ่นอยู่อาโอเคอะฮะ
ก่อน ทำไปแล้ว ผมยังมีโอกาสที่จะ ทำต่อไปได้เปล่า
อา
นะโอกาสที่จะสูญเสียสมรรถภาพทางเพศมีแค่ไหน
ครับ
ก็ถามกันนะเพราะมันสำคัญ
อืม อืม
คนอายุแค่นี้นะถ้าผมผ่าตัดไปแล้วเนี่ยโอกาสที่ปัสสาวะรั่วอันนี้สำคัญ มีมากน้อยแค่ไหน
อ๋อ ครับ
นะแต่ว่าอย่าลืมว่ากล้ามเนื้อหูรูดมันอยู่ตรงนี้
ครับ
นะ ถ้าไปตัดมันนิดหน่อยก็ ปัสสาวะรั่วบ้าง
อ๋อ
ตัดหมดก็ใส่ผ้าอ้อมตลอดชีวิต
อามีผลหมด
ใช่
อืม
นะถ้าสมมติว่า คุณอายุมากๆอายุ80ขึ้นไปแล้วเนี่ย
ครับ
ไม่ควรผ่าตัด
อืม
ฝังแร่ได้ฉายแสงได้
ครับ
นะ
งั้นแปลว่าถ้าเกิดผมจะเลือกวิธีการไหนก็ตามผมต้องมีคำถามอยู่4คำถาม1ก็คือโอกาสในการหายใช่ไหมครับ2คือเรื่องของระบบปัสสาวะอา 3คือเรื่องของการเขาเรียกว่าการสืบพันธุ์ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ ต่อมลูกหมากมันแห้งไปแล้วทุกอย่างตายไปหมดไม่มีน้ำอสุจิมันก็สึก
อา อ๋อไม่เป็นไร <chuckles> อา
ไม่ มีลูก
อา
เพราะว่าตัวอสุจิมันว่ายไม่ได้ใน
ครับ
ขี้โคลนว่า
อา
มันต้องมีน้ำนะ
อ๋ออ่ะถ้าเกิดว่าเคยยังปกติอยู่ก็ให้ถามคำถามนี้ด้วยสุดท้ายก็คือดูเรื่องการฟื้นตัวให้เหมาะสมกับตัวเองถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
ถึงจะสามารถเลือกได้ว่าเราเหมาะแบบไหนนะฮะอันนี้ก็เป็นคำแนะนำดีๆนะฮะจากคุณหมอนะครับเผื่อว่าใครตรวจเจอนะฮะจะได้รู้ว่าอ๋อในปัจจุบันเรามีนวัตกรรมทางเลือกในการรักษามะเร็งต่อมลูกหมากอย่างไรบ้างนะครับวันนี้ขอบคุณคุณหมอนะครับ
ยินดีครับ
แล้วกลับมาอัปเดตนะครับข้อมูลดีๆนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาตัวนะฮะการดูแลตัวเองกับโรคมะเร็งได้นะครับกับมะเร็งทอล์คโดย CHG Cancer Center โรงพยาบาลจุฬา3อินเตอร์นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีครับ